ครับทุกคนที่ดูน้องพลอยนะครับ น้องพลอยให้นมลูกอยู่ เขาจะเจ็บครับเวลาลูกกินนมอ่ะ เขาจะเจ็บ เพราะลูกมันมีฟันไงไอ้พวกเด็กพวกเนี้ย เวลาดูดนมฟันมันจะกัดหัวนมอ่ะ จะร้องทรมานอ่ะ น่าสงสาร ทำไรลูก ให้นมลูกไป อ่ะ อันนี้กินแก้เจ็บ โตขึ้นเยอะเลยนะครับ ไอ้สองตัวเนี่ย ลูกน้องพลอยเนี่ย โตขึ้นเยอะแล้ว ให้นมลูกอยู่นี่แหละ จะไปไหน เดี๋ยวให้ตาถ่ายหน่อย ตาถ่ายหน่อย จะไปแล้วเหรอ จะไปแล้ว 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 อิ่มหรือยัง ลูกกินนมอิ่มหรือยัง ขาติดอะไรนะ ดูสิ ไปละ ดูสิ ดูไอ้แสบสองตัวนี้สิ โตขึ้นเยอะหรือยัง โตขึ้นเยอะแล้วนะครับ ลูกของน้องพลอยเนี่ย โตขึ้นเยอะแล้ว ลืมตาแล้ว มีขนแล้วนะครับ มีขนแล้ว ลืมตาแล้ว ครับ เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลย ครับผม เห็นไหมครับ โตขึ้นเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน กล้องไม่ค่อยชัด มือถือไม่ค่อยดี เห็นไหมครับทุกคน พวกเด็กเด้อ ไหนดูชัดๆหน่อยสิ เล็บคือดำดำ ยังไม่ตัดเล็บเลย <laughs> ครับ เห็นไหมครับทุกคน หมาน้อยหมาน้อย ครับ โอเค เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ทุกคน กินนมแล้วสิ ง่วงกันแล้วสิ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ